อ่ะดูที่ตัวเองเขียนกัน กิจกรรมที่หนึ่งดูที่กิจกรรมที่หนึ่ง ดูที่กิจกรรมที่สอง ขอถามหน่อยทั้งสองกิจกรรมที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าคุณณขณะนี้เป็นข้อเขียนใช่หรือไม่ใช่ไหม ทั้งสองกิจกรรมที่อยู่ต่อหน้าคุณณขณะนี้เนี่ย คือข้อเขียนที่ปรากฏอยู่เนี่ยคือข้อเขียนใช่หรือไม่ กิจกรรมที่หนึ่งก็เป็นข้อเขียนเนาะ กิจกรรมที่สองก็เป็นข้อเขียนเนาะที่เห็นอยู่เนาะ ขอถามเราหน่อย ข้อเขียนทั้งสองกิจกรรมนั้นเขียนออกมาจากไหน เขียนมาจากไหน ความคิด ถูกไหม เขียนมาจากความคิดเนาะ คิดแล้วจึงเขียนถูกป่ะ งั้นขอถามหน่อย แล้วข้อเขียนกิจกรรมที่หนึ่งกับกิจกรรมที่สองเนี่ยที่ว่ามันเขียนมาจากความคิดเนี่ย มันเหมือนกันไหม เหมือนกันไหม ถามชัดๆเหมือนกันไหม ไม่เหมือน อ้าวแล้วทำไมไม่เหมือนน่ะไหนบอกเขียนมาจากความคิดไง ฮะ เอาว่าไงว่าไงเอาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งว่าไงนะ อ๋อกิจกรรมที่หนึ่งเขียนด้วยความเผลอคิด อ๋อกิจกรรมที่สองเขียนแบบตั้งใจคิด จริงไม่จริง ถูกไหม เพราะกิจกรรมที่หนึ่งเราเขียนว่าอะไรนะหัวข้อมัน เห็นไหม เพราะอันที่สองมันก็ต้องอะไรที่มันตรงกันข้ามแน่ๆหรอวะ ในการเก็งข้อสอบเห็นไหมมันต้องมี เพราะฉะนั้น มันเป็นข้อเขียนทั้งสองกิจกรรมก็จริงแต่มันกลับไม่เหมือนกันเพราะมันเขียนออกมาจากความคิดที่ต่างกัน ตัวกิจกรรมที่หนึ่งนั้นเป็นข้อเขียนที่เขียนมาจากความเผลอคิด ส่วนกิจกรรมที่สองนั้นเขียนมาจากความตั้งใจคิด ตั้งใจจริงไหม พอพระอาจารย์ถามคุณว่า อาหารที่ชอบคืออะไรสิ่งแรกที่คุณทำคือ คิดเห็นไหมครับคุณต้องคิดละ ยิ่งชอบหลายอย่าง <laughs> มันมากันเพียบเลย พอพระอาจารย์บอกเอาอย่างเดียวปั๊บมันจะโฟกัสปึ๊บถูกไหม เสร็จแล้วเนี่ยพระอาจารย์ก็บอกคุณว่า ส่วนประกอบมันมีอะไรบ้าง พออาจารย์ถามว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้างปุ๊บคุณสังเกตเห็นไหมว่าคุณต้องใช้ความตั้งใจคิดมากขึ้น เพื่อจะแยกแยะมันออกมา พอพระอาจารย์บอกว่า วิธีทำ คราวนี้คุณสังเกตไหมว่าคุณยิ่งต้องใช้ความตั้งใจคิดมากขึ้นกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้น ข้อเขียนมันจึงแตกต่างกันตรงนี้เพราะอันแรกมันเขียนด้วยความเผลอคิดอันที่สองเขียนด้วยความตั้งใจคิด สรุป คุณช่วยสรุปให้หน่อย สรุปความแตกต่างระหว่างความเผลอคิดกับความตั้งใจคิดเชิญ เขียนลงด้วยตัวเอง สรุปความแตกต่างระหว่างความเผลอคิดกับความตั้งใจคิด ดูที่คุณเขียนนั่นแหละแล้วลองสรุปเองสิว่ามันต่างกันอย่างไร เผลอคิดมันเป็นยังไงตั้งใจคิดมันเป็นยังไง มันแตกต่างกันอย่างไรเชิญ เวลาเรียนกับพระอาจารย์ก็ ถามตอบเป็นสองทางเรียนกันแบบสองทางนะเป็น two way นะ เราจะไม่เรียนทางเดียวจากพระอาจารย์เท่านั้นไม่ใช่ แต่เราจะใช้กระบวนการเรียนแบบครั้งพุทธกาล เหมือนพระพุทธเจ้าสอน เหล่าภิกษุปัญจวัคคีย์ เหมือนพระพุทธเจ้าสอนเหล่าภิกษุชติน หรือแม้แต่ พระพุทธเจ้าสอนใครก็ตามเนี่ยพระองค์ก็จะใช้กระบวนการ two way ทั้งนั้นนะ สองทางเสมอ ใครยิ่งสามารถสมองเห็นความแตกต่างตรงนั้นได้ชัด และแจกแจงได้เก่งเนี่ย แปลว่าคนนั้นเป็นคนละเอียดกับการสังเกต คนที่ละเอียดกับการสังเกตเขาเรียกว่าคนมีโยนิโสมนสิการ เข้าใจยัง ธรรมนั้นจะเจริญตั้งมั่นได้ดีเพราะมีซึ่งโยนิโสมนสิการ ธรรมจะไม่เจริญและไม่ตั้งมั่นถ้าขาดซึ่งโยนิโสมนสิการ เพราะการสังเกต อย่างละเอียดรอบคอบกับสิ่งที่ปรากฏขึ้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นของเราเนี่ย มันเป็นโยนิโสมนสิการเข้าใจไหม แต่เวลาเขาแปลเขาก็จะบอกว่าการพิจารณาอย่างในใจอย่างแยบคาย ซึ่งมันก็ง่ายต่อการที่จะไปเข้าใจว่าเป็นการคิด ซึ่งมันก็ใช่กันแหละ แต่พระอาจารย์จะบอกให้นะว่า คนที่จะ สามารถ ปฏิบัติธรรมแล้วเจริญก้าวหน้าได้ไวได้ดีเนี่ย ต้องเป็นคนช่างสังเกต จริงๆเป็นคนช่างสังเกต ละเอียดรอบคอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นสังเกตอย่างละเอียดกับสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นคนที่ หูไวตาไว ที่จะสังเกตเห็นสิ่งต่างๆเหล่านั้น พระสำนวนนะหูไวตาไวแต่มันไม่ได้ใช้หูใช้ตาเท่าไหร่หรอกมันใช้ใจเข้าใจไหม <laughs> ที่จริงแล้วมันใช้ใจเป็นตัวสังเกต เป็นยังไงเอ่ย
เผลอคิดคือการเกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ส่วนตั้งใจคิดคือการตั้งใจทำ
อ๋อตั้งใจคิดคือมันมีความตั้งใจอยู่ในนั้นเนาะ
ครับ
ส่วนเผลอคิดมันเกิดขึ้นเองของมันถูกไหม
ครับครับ
โอเค เชิญใครอีก โอ้ คนละฝั่งเลยทีนี้ มา ข้างโน้นแล้วก็ข้างหน้าเชิญฮะ
การเผลอคิดคือความแตกต่างเห็นชัดคือไม่เป็นระบบมันเลื่อยเปื่อยจับต้นชนปลายไม่ได้เรื่องนี้นิดเรื่องนี้หน่อยไปหมด แต่ส่วนตั้งใจคิดนี่มันจะเป็นระบบรู้เรื่องแล้วก็มันเห็นรูป ชัดเจน
อ๋อ เผลอคิดนะมันเรื่อยเปื่อยนะไม่เป็นระบบแต่ตั้งใจคิดมันจะเป็นระบบเป็นรูปแบบที่ชัดเจนเนาะโอเคจ้ะเชิญ
ถ้าเผลอคิดเนี่ยบังคับไม่ได้
เผลอคิดมันจะบังคับไม่ได้
แต่ว่าถ้าตั้งใจคิดเนี่ยบังคับได้
มันหมายความว่าการเผลอคิดนะมันมาอยู่ในการบังคับของเรา
ค่ะ แล้วก็
ส่วนการตั้งใจคิดนะเราเป็นผู้บังคับมันได้ใช่ไหมอยู่ในการบังคับของเรา
ถ้าเผลอคิดนี่มันคิดได้หลายเรื่องเกิดดับเกิดดับเนี่ยค่ะ แบบมัน
เผลอคิดมันไปได้หลายเรื่องนะเดี๋ยวก็เกิดเรื่องนี้แล้วก็ไปเรื่องนั้นเดี๋ยวก็ไปเรื่องนั้นต่อใช่ป่ะ ส่วนการตั้งใจคิดนี่มันจะเจาะจงลงไปเป็นเรื่องเรื่องเรื่อง
จนจบค่ะ
แล้วจนจบเรื่องเดียวเลยใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ
โอเค เชิญ คุณโยม
ค่ะ คือไม่อยากคิดนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะเผลอ แต่ว่ามันคิดขึ้นมาเองโดยที่ไม่ตั้งใจ แต่สุดท้ายก็มีสติรู้ว่าเรากำลังเผลอหรือว่าคิดอยู่ นะคะ อีกอันนึงก็คือว่าตั้งใจคิดโดยใช้สติไตร่ตรองว่าเป็นยังไงไตร่ตรองความถูกต้องว่าเป็นที่ที่ทำอย่างไร
อ่ามันมีสติมีสติมีความรู้สึกตัวในการไตร่ตรองในการคิดเนาะในความตั้งใจคิดนั้นโอเคจ้ะสาธุเชิญครับ
ครับผม คือความเผลอคิดในข้อที่หนึ่งนี้คือการแบบเหมือนลักษณะว่าจะเป็นการที่แบบจิตเราคิดไปแล้วฟุ้งซ่านไปโดยไม่รู้ว่าคืออะไรมีอะไร แต่กิจกรรมที่สองนี้คือการที่แบบเราตีกรอบให้จิตมันคิด คือคิดอยู่ในกรอบที่เราเขียนหัวข้อไว้แล้วก็คือแค่ตรงนั้นจะไม่ไปไหน
มันมีกรอบชัดเจนอยู่ในตัวของมันส่วนความเผลอคิดเนี่ยมันถ้าไม่รู้ว่าคิดเรื่องอะไรด้วยซ้ำเนาะไปเรื่อยๆโอเคเชิญนะ อ่านแล้ว
ค่ะ การเผลอคิดบางครั้งมันจะมาจากอวัยวะหรืออายตนะอื่นๆนอกจากความคิดนะคะอย่างเช่นบางครั้งเห็นจากตาและใจก็เลยเผลอคิดหรือหูไปได้ยินและใจก็เลยเผลอคิดแต่การคิด
อ๋อ
ที่ตั้งใจคิดจะมาจากความคิดอย่างเดียวค่ะ
เผลอคิดบางครั้งมันก็มาจากการกระทบสัมผัสทางอายตนะเนาะ มีสิ่งมากระตุ้นใช่ป่ะมีกระตุ้นทางตามันก็คิด กระตุ้นทางหูมันก็คิดใช่ไหมโอเค เชิญฮะ
การเผลอคิดนะฮะอันที่หนึ่งเนี่ยหมายถึงเป็นธรรมชาติเป็นสังขารที่ปรุงแต่งจิตที่ว่าบังคับบัญชาไม่ได้ซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติค่ะก็อันนี้เรียกว่าการเผลอคิด ส่วนอันที่สองตั้งใจคิดเนี่ยค่ะก็คือมีการโยนิโสมนสิการ ซึ่งใจเนี่ยเข้าไปคิดค่ะ
อ๋อสาธุสาธุ <laughs> ใช่แหละ อ่ะมีอีกไหม อ่ะงั้นสรุปเลยเนาะ จากที่พระอาจารย์ให้พวกเราทำแล้วเราลองสรุปกัน คนมีอีกไหมมีอีกไหม ที่ไม่ยกที่ไม่ตอบเพราะอะไร ที่เขาตอบมาทั้งหมดในของเรา <laughs> ที่ตอบมาทั้งหมดของเราหมดเลยเนี่ยเอาของเราไปตอบหมดแล้วเราจะตอบอะไรอ่ะ